โอ้โห เซ็ตไม่ค่อยไปไหนเลยอะ คือเซ็ตวันนี้ไม่ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับ เปิดมาเช้านี้ก็ยังอยู่ในทรงเดิม ผมอะมองเป็น sideway down แล้วเรียบร้อย แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะเข้าสถานะณวันนี้ ผมแนะนำถือ short มากกว่า long นะ เพราะทรงเนี้ยมันมันน่าเล่น short มากๆนะครับ ทรงแบบค่อนข้างเสีย ถ้าเล่นฝั่ง short short ราคานี้ stop ผมให้ที่ แปดห้าห้า ครับ แปดห้าห้า เป็น stop เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้า hold short ต่อด้านล่างเป้าแรกลุ้นกับ แปด สามแปด นะครับ แล้วก็เป้าสอง แปดสอง แปดสองสี่ ครับ ลงลึกนะ ปัจจัยที่เข้ามากระทบในเชิงลบก็คือการที่เฟดยังคงดอกเบี้ยต่อนั่นแหละ มันมีประเด็น การที่คงดอกเบี้ยในระดับนานๆยาวๆเนี่ย หรือขึ้นแรงๆเนี่ย แน่นอนว่ามันมีผลต่อต้นทุนทางการเงินอยู่แล้ว พอใช้นานๆเข้าเนี่ย มันจะทำให้วิกฤตทางเศรษฐกิจเนี่ยเกิดขึ้นนะครับ แล้วถ้ายิ่งอัตราการว่างงานของอเมริกาปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ โอ้ มาแน่วิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับ เพราะเพราะเคยเจอกันมาแล้วนะครับ พอรอบก่อนที่ขึ้นดอกเบี้ยไว้นานๆเนี่ยก็เกิดซับไพรม์นะครับ มันก็มีประเด็นนะ เออ บอกไว้ก่อน โอเค ก็เลยมองว่าเฮ้ย มีโอกาสปรับตัวลดลงสำหรับตัวของเซ็ต ใครอยาก short ตรงนี้ได้เปรียบครับ มาที่ Single Stock Future สองตัวนะครับ นั่นคือในฝั่งของ